ตอนนี้ เราก็อยู่ ที่
หน้าร้านเซล
หน้าทะเล
เกาะสมุย
เอ้ยไม่ใช่ระยองครับ
ไอโฟนกล้องหน้าอะไรวะ
หาดสวนสนระยอง
เดี๋ยว
ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
เข้ามา ไม่เห็น
ตรงนี้ก็เป็นหน้าหาดที่เราอันนี้ที่พักเราครับ เราเดินลงมาก็ถึง หน้าหาดแต่ก็จะเดินออกมาได้ก็ไกลพอสมควร ไม่ได้ใกล้ๆกันเลยทีเดียวเอาดูนะครับไม่หล่อสาด
นิดนึงนิดนึง
ก็ดูด้วยดิ
เข้ามาอีก
ให้ไปอยู่ตรงกลางก่อน
คุยเข้ามาอีก
เอาเฮ้ย
โคตรแม่ง
เฮ้ย
เข้ามาอีก
<laughs>
ลำบากมากกว่าจะครบเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ต้องขอตัวไปก่อนเรากำลังจะไปที่เกาะเสม็ดกัน นะครับ นั่นเป็นคนที่ยืนรอรถให้พวกเราแมนมาก นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนิวทักทายหน่อย โอเคครับ